โอ้เด้ ใจมิ่งเมือง โอ้นอน้องเอ้ย จังแม่นน้องแล้วเลือดฮ้อน สินอนนางบ่เป็นสุขหยังแล้ว คันแม่นว่านางอัวกายแล้วเป็นทุกข์ ย้านคนรู้สิตัวน้อง โอ้นอ เลยเสนอคำฟ้องนอ คนทั้งเมืองนอ คนทั้งหลายบ่ให้เชื่อ คันแม่นว่าเลือแห่งของพี่อ้าย สิตายค้างอยู่งาจวางนอ โอ้นอ ขอท่านอย่าปาทวงนอ ขออย่าห่วงเกินควรเด้นอ มันจะสวนนวลนางให้อิงคางให้เป็นบ้า โอ้นอ ทวงใจบ่กล้าตันสัญญากับอัวข้า แม้นว่านอนหลับตาตายเถิดน้องนอ ของข้าอยู่งาจวงน้องเอ๋ย โอ้นอ ขอให้เห็นกว้างกว้าง คิดเบิ่งให้มันนักดวงเด้อเนอ โอ้นอ อละเวงวนเวียนนอ เหมือนดังเกวียนกับล้อ โอ้นอ อ้ายนี้ขอตามน้องนอ นำสนองได้ทุกเมื่อ โอ้นอ สิขอเทื่อแล้วถากสู้นอ จนนางฮู้หอมกระบวน โอ้นอ น้องอวดอ้างแล้วล้วนล้วน ว่าหญิงเก่งเกินสายสติ คันแม่นว่าตามเห็นหญิงทั้งหลาย มาทำให้เป็นบ้า โอ้นอ เก่งนินทาแล้วชาวบ้านเนาะ บริวารหมู่เพื่อน เก่งซอกเฮาขี้เฮือน ความยงเสแต่โต โอ้นอ เรื่องคนรู้แล้วนางว่าเมามัว ความฮักใคร่กบฏจนหวั่นไหวทั้งหมดเมือง ก็เรื่องดังทางบ้าน แม้นว่าเป็นตำนานนะใจกล้า สอนบรรดาสาวหนุ่มกลุ่มคนยกมือนี้ ดีหายให้ไต่ตองเจ้าดี โอ้นอ แนวใดบ่ถูกต้องนอ บ่สอดคล้องคนสมัย บ่สมควรพอตาย บ่ถูกใจก็ควรเว้า แม้นว่าบ่แม่นเอาใจสู้เฮ็ดหมู่ฮู้นักตาบอดแต่นอก ข่าวนางฮอดอ้ายแล้ว ก็เอาง้าวปาดคออ้ายดี โอ้ยน้อน้องเอ๋ย สองเฮาจึงพบพ้อกันอยู่เมืองสวรรค์สะเตสมจันเอ๋ย แม่นว่ากายเป็นงูโนหุงสวาที่ผ่านดอกคอนกินน้ำ โอ้นอสีสิวเข้มคำคำคือสีงามดอกบัวคา โอ้นอสีแดงคุณนอผู้ใจบอดกาก็ยังพาน้องกองสวรรค์ โอ้นอเฮาเกิดชาตินี้นั้นบ่อยากให้คิดสั้นนอ ให้คิดอ่านเพียงพอก็เด้อสมจันเอ้ย คันแม่นว่าเถิงฮักเฮามันนอเกิดบ่พอใจแล้ว คันแม่นว่าจงคิดแนวทางแก้นอ บ่ควรแค่ญาติผู้ใหญ่ โอ้นอสร้างจิตใจให้เจิดจ้า จงมาแก้ช่วยกันสติ แม้นว่าเห็นบ่เป็นหุงตลอดชาติสิ้นนั้นเนาะ มีผู้อยู่อมตะ แม้นว่าขาดบ่มีธรรมะมาเพิ่งอิงคิงเขา โอ้นอ มีแต่เมาแล้วการเอนอเสเพอันตะตายตายหุงตายหา แม้นมาตายบ่มีครูบามาสูดซอยนอ อร่อยน้ำอย่าใส่ดิน โอ้นอ มื้อใดสองเฮาลงกินน้ำ เห็นความงามธรรมชาติ เห็นพยาธิมวลแมงสนุกโลดม่วนบุญ อ้ายดี โอ้นอ จิตใจเฮาเกิดบุญนอ อยากไปม่วนนำเขาเด้สมจันเอ้ย แม้นว่าจึงชวนเอานวลนางสิเลิกลาลงกินน้ำ คันแม่นมาพร้อมกันหวนลงกำนอ ประตูภูมิเกิดใหม่ โอ้นอ ดีกว่าไกลแล้วพี่น้องนอ ของมืดแต่มนหมอง โอ้นอ คิดเบิ่งเอาเถิดน้องนอ นิทานเก่านอ โมลาก็นอ คันแม่นว่ายิ่งโลภะนาตัณหาเกิดสมาทุกวันนี้ โอ้นอ ยังมีโจรแล้วมาปล้นมาเพิงบุญเสาเว คันแม่นมาเห็นมาแก่ได้พวกส่งโจรนานพยายามอ้ายดี โอ้นอ โมลาเห็นแล้วเจ้าเนาะ อยากทำท่าปาปัวเด้นอ สมจันเอ้ย คันแม่นว่าเริ่มเมามัวนำโจร ให้ฆ่าผัวให้ตายจ้อย คันแม่นว่าแล้วก็บ่อยนำอ้ายนอ สายโจรนี้เข้าป่า เทวดาโยฟ้าจะยันหน้าฝ่ายพระนางน้องดี โอ้นอ น้องเอ๋ย ให้นางอยู่แค่ข้าง โลดเดียวอยู่ไผหลีสนอสมจันเอ้ย คันแม่นว่าเป็นสนีกลางดง มุ่งตรงแต่สายสู้ โอ้นอ ลูกเกิดมาเป็นหญิงต้องสู้ เป็นศัตรูต้องฆ่าก่อนได้นอ จงแต่สายแล้วล่อนจอน ตนาก่อนสแต่โตดี โอ้นอ น้องอย่าแซวคุยโม้ โตเป็นหญิงว่าโตเก่งเนอ เก่งแต่เรื่องน้องเว้า โบราณเฒ่าเพิ่นบ่ยอน้องดี สัวแต่แก้มแล้วไปหลาย เสียดายดี